ก่อนรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ท่ามกลางความเงียบเชียบของเราไพร พรานมอง นายปาน และนายซุย ต่างหลับไหลโดยไม่ล่วงรู้เลยว่า พรานจันทร์กำลังเดินตามร่างหนึ่งที่ขนยาวรุงรัง ห่างออกไปจากบริเวณที่พักทุกที จนกระทั่งมีเสียงคนร้องโอยดังมาจากทางหลังพุ่มไม้ พวกเขาจึงได้สะดุ้งตื่น <sighs> ไอ้จัน พรานมองคว้าปืนขึ้นกระชับเหลียวมองหาเพื่อนพรานไปทั่วบริเวณแต่ก็ไม่พบ ผมไม่น่าหลับลึกเลย อืม อย่าโทษตัวเองเลย ฉันว่าพวกเราน่าจะโดนอะไรเล่นงานแล้วล่ะ ถึงได้หลับเป็นตายกันอย่างนี้นะ นายห้างปานพูดด้วยเสียงขรึมๆขณะนายสุยเองก็มีสีหน้าซีดเผือด รีบคว้าปืนลูกซองขึ้นเตรียมพร้อมพรานม่องลุกขึ้นเดินสำรวจไปบริเวณรอบๆมองหารอยเท้าหรือสิ่งที่ผิดปกติก็พบเข้ากับตะกรุดที่ห้อยคอของเพื่อนที่ตกอยู่ไม่ห่างจากที่พัก สาธุ อย่าเป็นอะไรไปเลยนะเว้ยไอ้จัน มองเดินตามไปจนถึงบริเวณต้นยาง หูก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของพุ่มไม้ มองยกมือส่งสัญญาณมือให้คนทั้งสองเตรียมพร้อม นายปานกับนายซุยค่อยๆสาวเท้าตามพรานมองไปอย่างระมัดระวัง ทว่านายซุยดันไปเผลอเหยียบกิ่งไม้แห้งจนเกิดเสียงดังเลยเป็นการบังคับ ให้พรานมองต้องเปิดไฟส่องไปทางต้นเสียงนั้น ภาพที่เห็นทำเอาทุกคนตะลึงงัน เพราะบนร่างที่แน่นิ่งของพรานจันนั้นมีสัตว์ประหลาดขนยาวคล้ายค่างสองตัว กำลังก้มหัวจมอยู่ กับซอกคอของพรานจันอยู่ เมื่อถูกขัดจังหวะการสูบเลือด พวกมันก็โงหัว หันมามองเผยให้เห็นใบหน้าอันเหี่ยวย่นน่ากลัว รอบปากเปรอะเลอะไปด้วยคราบเลือดสดๆน่าสยดสยอง โธ่ ไอ้จัน พรานมองเปิดฉากยิง ปัง พวกมันกระโจนหนีหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว นายซุยกับนายห้างปาน จึงกดตามไปอีกจนหมดกระสุน ตัวอะไรอะพราน เกิดมาผมไม่เคยเห็นเลยอะนายซุยเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นๆผีกองกอย พรานม่องตอบด้วยเสียงเศร้าๆก่อนจะทรุดประคองร่างอันแห้งเผือด ของเพื่อนด้วยความเวทนาอย่างจับใจ รุ่งอรุณของวันใหม่ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ชายทั้งสาม ยืนนิ่งอยู่หน้าหลุมศพ ที่โคนต้นกระบากด้วยความอาลัย ต่อไปนี้เขาคงไม่มีเพื่อนที่รู้ใจ เข้าป่ากันอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน เรื่องแม่มึง เดี๋ยวกูจะเป็นคนพาไปหาหมอในตัวเมืองเอง มองยกมือเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ขณะนายห้างปาน ยื่นมือมาตบไหล่ปลอบใจ จะไปต่อ หรือจะเลิก แล้วแต่นายเลยนะ ฉันไม่บังคับ พรานมอง หันช้าๆไปหานายห้าง เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ เมื่อผมรับปากแล้ว ผมก็ต้องทำตามสัญญา ส่วนคุณปานเอง ก็อย่าลืมส่วนของไอ้จันมันด้วยนะครับ ผมสงสารแม่มัน เมื่อขาดเสาหลักคนคอยหาเลี้ยง คงลำบากน่าดู นายห้างปานเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น เรื่องนั้นพรานสบายใจได้ ถึงบรรพบุรุษของฉัน จะเป็นคนไม่ค่อยซื่อตรงนัก แต่สำหรับฉันแล้ว ยึดมั่นมันยิ่งกว่าสิ่งใด รอยเท้าที่มีข้างเดียว และปลายเท้าอยู่ตรงข้ามกับทิศทางที่มันไป ปรากฏให้เห็นอยู่เป็นระยะ ทำให้พรานม่อง และพวกสามารถติดตามรอยไปได้เรื่อยๆ แม้รอยเท้านั้นจะขาดขาดหายหายไปในบางช่วงก็ตาม การติดตามดำเนินการมาถึงช่วงบ่ายแก่ รอยเท้านั้นก็มาหายไปที่ลำธารเล็กๆกลางป่าที่มีโขดหินมากมายกระจายกันอยู่ ระเกะระกะ จะเอาไงเดียพราน นายซุยเอ่ยถามด้วยเสียงหอบเหนื่อย ผมว่าคงต้องแยกกันเดินดูให้ทั่วทั้งสองฝั่ง ไม่แน่ว่ามันอาจจะเดินเลาะหินกลับขึ้นมาที่ฝั่งเดิมก็ได้ นายห้างปานพยักหน้าเห็นด้วย แต่ยังไม่ทันที่จะแยกกันค้นหาเสียงแหลมร้องวู้วูก็ดังมาจากหลังโขดหินทางขวามือที่ไกลออกไป ก่อนจะมีอีกเสียงร้องวู้วูขานกลับมาในอีกทิศทางหนึ่ง พรานมอง รีบยกมือขึ้นจุปาก ให้ทุกคนเงียบเสียง ก่อนจะค่อยๆย่อตัวลง ย่องลัดเลาะไปตามเสียงนั้น ไม่นานภาพของสัตว์ประหลาดที่กำลังตามหา ก็ได้ปรากฏแก่สายตา ลักษณะมันก็เหมือนค่างทั่วไป หากแต่ตัวใหญ่เท่าเด็ก และมีขาข้างเดียว อันแข็งแรงที่ใช้กระโดดไปมา มันยืนแหล่ซ้ายแหล่ขวาเหมือนระแวง ขณะรอพักพวกอีกสองตัวที่กำลังกระโดดลงมาอย่างแก่งหิน สองตัวนี้ ที่หัวของมันเหมือนมีอะไรบางอย่างติดพันกับขนยาวๆบนศีรษะส่องประกายสีทองวับแวมเมื่อต้องแสง นายสุยยกปืนขึ้นเล็ง ไปยังตัวที่ยืนเป็นเป้านิ่ง หากนายปานใช้มือกดห้ามไว้ ปล่อยให้พวกมันกระโดด เลาะแก่งหินข้ามหายไปในป่าอีกฝั่ง เห็นอะไรบนหัวสองตัวนั่นไหม นายห้างปานหันมาเอ่ยถามด้วยตาเป็นประกาย นายสุยพยักหน้ารับ ส่วนพรานมอง ไม่ได้ยินคำถามนั้นเลย เพราะใจกำลังล่องลอย นึกถึงเรื่องที่หลวงปู่เคยเล่าให้ฟัง ซึ่งเรื่องนี้ ใครๆเขาก็หาว่าหลวงปู่นั้นเป็นบ้าและเพี้ยนแต่ตอนนี้เขาเชื่อแล้วว่าหลวงปู่พูดจริง ถึงตรงนี้ผู้ที่นำทางแทบจะไม่ใช่พรานมองอีกต่อไปแล้ว เพราะนายห้างปานเดินออกหน้านำ และเหมือนทิศทางที่กองกอยไป มันจะนำไปสู่ ใจกลางป่าลึกตามตำแหน่งของต้นพญางิ้วดำในเรื่องเล่าของคุณปานเสียจริงๆนั่นยิ่งทำให้มอง อยากรู้เข้าไปใหญ่ว่าของสำคัญที่ปู่นายห้างคนนี้ ลืมไว้นั้น จะใช่อย่างเดียวกัน กับที่หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังไหม จู่ๆนายห้างปาน ก็หยุดเดินอย่างกระทันหัน ย่อตัวลงนั่ง หยิบอะไรบางอย่าง ขึ้นจากพื้น ก่อนจะเอามาถูกับกางเกง อะไรครับคุณปาน มองยื่นหน้าเข้าไปดูใกล้ๆอีกฝ่ายจึงดึงไฟฉายเปิดส่องดูให้แน่ใจ เนื่องจาก บรรยากาศใต้เงาไม้ค่อนข้างมืดขมุกขมัว กำไลทองใช่ไหม นายห้างปานถามด้วยเสียงตื่นเต้น นายซุยเข้ามาดูใกล้ๆ ใช่เลยครับนาย ผมว่า ต้องใช่ที่เราเห็นแวบๆบนหัวของเจ้าพวกกองกอยเมื่อครู่แน่ๆเรื่องราวต่างๆเริ่มปะติดปะต่อ ในหัวของพรานมอง แต่ถึงอย่างไร เขาก็จะเปิดเผยตัวตนว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ได้ ว่าแต่คุณปานคิดว่า เจ้าพวกนี้มันเอาทองมาจากไหนกันนะ นายห้างปาน ตอบด้วยเสียงหนักแน่น ก็สมบัติของปู่ฉันไง ไปเร็ว ตามพวกมันไป บรรยากาศป่าข้างหน้า มืดมัวลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่เพิ่งจะเป็นเวลาสี่โมงเย็น เพราะแสงแดดไม่อาจเล็ดลอดถึงผิวดิน พรานมอง มีสีหน้าเป็นกังวลกับสถานการณ์อันไม่น่าไว้วางใจ แต่นายห้าง กับนายซุยกลับกำลังเพลิดเพลินกับสร้อยแหวนกำไลทองที่พบเข้าระหว่างทาง ที่ตอนนี้ เก็บได้ไม่ต่ำกว่าสิบชิ้นแล้ว พลันหลังดงเถาวัลย์รกเรือข้างหน้า ได้มีเสียงก่อยๆ ดังโต้ตอบกันไปมา พรานมอง และคณะต่างชะงักเท้าค้าง ก่อนค่อยๆย่องมุด เข้าไปภายในนั้นอย่างระมัดระวัง หลังพุ่มรกเป็นลานโล่ง และมีพวกผีกองกอย จับกลุ่มกันอยู่จริงๆ และเมื่อสายตาของทุกคน เริ่มชินกับอากาศขมุกขมัว ก็ทำให้เห็นว่าที่ด้านหลังเหล่าผีกองกอย ออกไปไม่ไกลได้มีต้นไม้ใหญ่ ที่มีหนามแหลมตะปุ่มตะป่ำตลอดแนวของลำต้นยืนตระหง่านเด่นกว่าต้นอื่นๆเพราะลำต้นของมันทั้งใหญ่ และมีสีดำสนิท นั่นมัน ต้นพญางิ้วดำ นายห้างปานหลุดอุทานออกมาด้วยเสียงตื่นเต้น สมบัติของปู่ฉัน มันจะอยู่ที่หลังต้นไม้นั่นละ่ะ มันมีกันไม่ถึงสิบตัว ลุยเลยนะครับนาย นายซุยไม่พูดเปล่าดันลั่นโป้งออกไปโดยไม่รอคำตอบ ทำให้พรานมอง กับนายห้างปานต้องระเบิดกระสุนตาม เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว เหล่าผีกองกอยต่างตกใจ กระโดดหนีกันจ้าละวัน ทว่าพอพรานมองกับคณะพรวดออกไป พวกมันที่เหลือ กลับกระโจนเข้าใส่อย่างไม่กลัวตาย จนเกิดการประจันบานกัน ในระยะประชิด ตัวที่อยู่ใกล้กับนายสุยนั้นตัวใหญ่และเร็วกว่าเพื่อน มันส่งเสียงแหลมสูงดังก้องไปทั่วป่าคล้ายต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง ก่อนจะกระโดดหนีหาย เข้าไปหลบที่หลังต้นพญางิ้วดำ นายสุยจึงตามไป ทว่าด้านหลังต้นพญางิ้วดำนั้น กลับไม่ปรากฏ ร่างผอม ขนยาวรุงรังของมัน จะมีก็แต่สมบัติมากมายก่ายกองพูนสุขอารามเมื่อกระทบกับแสงไฟฉายที่กราดส่อง มันมากมายละลนตาจนทำให้นายซุยถึงกับตะลึงงัน นี่ถ้าเขาได้ไปสักส่วนหนึ่ง คงสบายไปทั้งชาติ ภาพการใช้ชีวิตสุขสบายหรูหรา ทยอยไหลเข้ามาในภวังค์ความคิด นายซุยเงียบหายไปได้เพียงนาที ทว่ามันก็นานผิดปกติ ในความรู้สึก พรานมอง จึงละสายตาจากเหล่ากองกอย ที่ล้มตายจนหมดแล้วไปสะกิดนายห้างปานให้ลุกขึ้น ไปดูนายสุยกันดีกว่าครับผมว่าแปลกๆแล้วล่ะ นายห้างปานพยักหน้าเห็นด้วย รีบก้าวเท้าตามพรานมองไป กองสมบัติมากมายที่อยู่หลังต้นพญางิ้วดำ ทำให้นายห้าง ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ทว่าพอเหลือบไปเห็นร่างของนายซุย ที่บัดนี้ถูกผีกองกอย กำลังสูบเลือดที่คอหอยเสียงดังจุบๆนายห้างปาน ก็โมโหจนเลือดขึ้นหน้า กระโดดถีบมันเต็มแรง จนผีนรกกระเด็นหงาย พอมันจะกระโจนหนี ม่องก็กดตุ้มในระยะประชิดจนหัวแหว่งหายไปทั้งแถบ โธ่ สุยเอ้ย นายป่านสุดนั่งลงกอดร่างลูกน้องคนสนิทด้วยความอาลัย ขณะพรานม่อง ก็ยืนมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความเศร้าสลดเช่นกัน เหมือนภาพเก่าย้อนกลับ หากแต่คราวนี้ เปลี่ยนจากไอ้จันมาเป็นนายซุย นี่คงเป็นอาถรรพ์อย่างที่หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังกระมัง ว่าทองที่ปล้นมานั้นเหมือนต้องคำสาปแช่ง ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้น จักต้องจบชีวิตลง เมื่อคิดถึงตรงนี้ ก็ทำให้เขา นึกเลยไปถึงคำเตือนที่ว่า อย่าให้ตะกรุดหาย อย่าโลภ อย่าอยู่บนบกเมื่อจวนตัว พลันมีเสียงอึ่งคะนึงเหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา หม่องไม่แน่ใจว่า มันคือเสียงของอะไรกันแน่ จึงรีบทรุดลงหมอบ เอาหูแนบพื้นเสียงฝีเท้ามากมาย กระแทกพื้นดังตึกตักต่อเนื่องและใกล้เข้ามา คุณปานหนีเถอะ ผมได้ยินเสียงพวกมันกำลังมา ช่วยฉันเก็บทองใส่เป้กันสักเดี๋ยวได้ไหม ไหนๆก็ลำบากมาถึงนี่กันแล้ว นายห้างปานไม่พูดเปล่า รีบขยุ่มทองยัดใส่เป้ เออ ผมว่าเอาชีวิตรอดก่อนเถอะครับ ถ้าเรามัวแต่ขนทองพวกนี้ไปด้วย ผมว่าประวัติซ้ำรอยแน่ๆนายห้างปานหันควับ พรานว่าไงนะ แต่ยังไม่ทันที่พรานมองจะเอ่ยตอบ พลันป่าโดยรอบ ก็แตกซาพร้อมกับ การปรากฏตัวของฝูงผีกองก่อยร่วมครึ่งร้อยกระโดดก่อยๆ ตรงเข้าใส่ วิ่งครับคุณปาน มองกระชากแขนของนายห้างให้ลุกขึ้นพร้อมลั่นกระสุนเปิดทางปัง ตัวที่ถูกยิงกระเด็นไป ทับตัวที่ตามหลังมา ล้มระเนระนาด พรานมองกับนายห้างปานอาศัยจังหวะชุลมุน วิ่งฝ่าวงล้อมออกมามีการหันมายิงสกัดพวกมันเป็นระยะ เพื่อไม่ให้พวกมันตามทัน พรานมอง กับนายห้างปาน วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปตามแนวป่าอันสลัวเลือนมาได้ไกลแค่ไหนไม่ทราบได้ แต่ที่รู้ก็คือ พวกผีกองกอยเงียบหายไปแล้ว และตัวเองก็หมดแรง ต่างทรุดลงนั่งด้วยความเหนื่อยหอบแต่นายป่านนั้นยังบ่นว่าสุดแสนเสียดายที่ทำเป้ใส่ทองหลุดหายไประหว่างทาง แต่แล้ว เรื่องเสียดายก็กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยเมื่อทั้งสองรู้ว่าเหลือกระสุนรวมกันไม่ถึงสิบนัด ทั้งที่ยังติดอยู่ใจกลางป่าลึก พรานว่าเราสองคนจะรอดไหม นายห้างปาน นั่งหลังพิงต้นไม้สีหน้าเหมือนจะถอดใจกับโชคชะตา ผมไม่อยากคิดเลย คงแล้วแต่เวรกรรมของเราสองคนนั่นละ มองฝืนยิ้ม ยันตัวลุกขึ้นเตรียมไปต่อ หากนายปานยังยืนนิ่งอยู่กับที่ มืดอย่างนี้ ฉันไม่เห็นหนทางออกจากป่านี่เลย มีปาฏิหาริย์เดียว ที่เราจะรอด หม่องพูดขึ้นลอยๆปาฏิหาริย์อะไรครับพราน ทว่ายังไม่ทันที่พรานม่อง จะตอบจู่ๆร่างอสูรกายขาเดียวสองตัว ก็กระโจนออกมาจากเงามืด ของพุ่มไม้ใกล้ๆกระแทกเขาจนล้มหงายหลังปืนหลุดมือ มันคร่อมร่าง กดสองมือเขาไว้แล้วก้มหน้าเข้าหาคอหอย ขณะอีกตัว กระโจนใส่นายปาน แต่โดนสวนด้วยปืนจนกระเด็น ม่องกำลังจะถูกผีกองกอย กัดคออยู่ร่อมร่อแต่นายห้างปานวิ่งมาช่วยเอาผ่านท้ายปืนกระแทกหัวมันจนได้ยินเสียงดังโพละ ร่างมันร่วงลงไปนอนชักกระตุก ครางโอดโอย ก่อนจะถูกกระแทกซ้ำจนแน่นิ่งสิ้นใจ พรานม่อง กับนายปานผ่านวิกฤตไปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันเสียงปืนที่ดังก้องป่าเมื่อครู่นี้ ก็เปรียบเสมือนเครื่องส่งสัญญาณ บอกตำแหน่ง กับเหล่าผีนรกที่เหลือ เพราะเพียงไม่นานเสียงก่อยๆมากมายหลายสิบ ก็ตรงดิ่งมาทางนี้อย่างรวดเร็ว บรรลัยแล้วครับ วิ่งเร็ว พรานมองกระตุกแขนให้นายปานออกวิ่ง แต่วิ่งไปได้ไม่ไกล นายปานดันสะดุดล้มจนทำให้ปืนหลุดมือแต่โชคดีที่มองเห็นมันตกอยู่ใกล้ๆจึงคว้ามันติดมือไปด้วย ขณะเดียวกันเสียงก่อยๆ ก็ไล่หลังกระชั้นชิดยิ่งกว่าเดิม ห่างกันเพียงไม่กี่สิบเมตร ม่องคิดว่าตัวเองกับนายห้างคงถูกผีป่าพวกนี้สูบเลือดจนหมดตัว นอนแห้งตายอยู่ในป่าดงเย็นแห่งนี้แน่ๆทว่าอุโมงค์แห่งความหวังที่เหมือนจะดับสิ้นไปแล้ว มันกลับมีประกายแสง รำไรขึ้นที่ปลายอุโมงค์ เมื่อหูของเขา ได้ยินเสียงซาซา ของถ่านน้ำที่ดังอยู่ไม่ไกล ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวครับคุณปาน เขาตะเบ่งเสียงเต็มที่เพราะกลัวอีกฝ่ายจะไม่ได้ยิน นายปานวิ่งนำหน้า พ้นป่ารกไปได้ไม่ไกล พลันหยุดวิ่งเอาดื้อๆก่อนจะหันมาชี้มือชี้ไม้เหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่างเออ หยุดทำไมครับ ทำไมไม่ไปต่อล่ะ มองตะโกนถามแต่พอมาหยุดยืนใกล้ๆกันเขาถึงได้รู้เหตุผล เพราะหนทางข้างหน้าเป็นหุบเหวลึกที่มีสายน้ำตกไหลลงจากหน้าผาอีกฝั่งหนึ่ง หุบนี้ลึกหลายสิบเมตร แต่ก้นหุบนั้นจะมีเพียงสายน้ำหรือจะมีโตรกหินร่วมอยู่ด้วย เขาไม่รู้เลย เพราะมองลงไปก็เห็นแต่ความมืดมนอนธการ เมื่อเหล่าผีกองกอยเกือบครึ่งร้อยแห่ตามมาทันพรานมองกับนายปานก็เหมือนถูกต้อนให้จนมุม แต่พวกมันก็ยังเว้นระยะห่างไม่กล้ามาใกล้ผานัก คล้ายพวกมันก็กลัวจะพลัดตกลงไปเช่นกัน จนกระทั่งมีเจ้าตัวใหญ่กว่าเพื่อนกระโดดก่อยๆแทรกเข้ามา แล้วตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนที่ขนรุงรังตามตัวของมันนั้นเต็มไปด้วยเครื่องประดับมากมายที่เกี่ยวพันแบบยุ่งยุ่งไม่เป็นระเบียบ เคยเห็นแต่คนบ้าสมบัติ นี่ผีก็เป็นกับเขาด้วยหรือ มองยืนมองมันด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย ก่อนหันไปบอกกับนายห้าง <sighs> เราต้องโดดลงไป ไม่ ฉันไม่โดด นายห้างต้องโดด พรานมองย้ำเสียงแข็งเมื่อเห็นว่าเจ้าตัวใหญ่ร้องก่อยๆสั่งลูกสมุนให้โดดเข้ามาจับ นายห้างโดดเดี๋ยวนี้ ไม่ ยังไงฉันก็ไม่โดดอะทำไมล่ะครับทำไมไม่โดด คือคือฉันกลัวความสูงอะนายปานตอบเสียงสั่นโธ่ความสูงจะไม่ทันทำให้คุณปานตายหรอก แต่พวกข้างบนนี่ต่างหากเล่า เมื่อผีก่องก่อยโดดเข้ามาม่องจึงถีบนายห้างลงผาไปเต็มแรงก่อนหันมาหยิบปืนไรเฟิลวินเซนเตอร์ยิงเข้าใส่ฝูงผีนรกจนหมดกระสุนแล้วกระโดดตามนายปานลงไปมือหนึ่งกำตะกรุดไว้มั่นในม่านหมอกเลื่อนลางรอบกายที่ไม่รู้วันเวลาและสถานที่พรานม่องได้ยินเสียงไอ้จันเพื่อนเกลอดังอยู่แว่วแววตื่นตื่นเถอะไอ้ม่องได้เวลาไปแล้วเพื่อนตามกูมาเสียงร้องนั้นดังวนซ้ำๆอยู่หลายครั้งก่อนเขาจะลืมตาขึ้นและได้รู้ว่าเขาเพียงแต่นอนหมดสติอยู่บนแก่งหินของธารน้ำแห่งหนึ่ง ในช่วงอรุณรุ่งของวันใหม่ เขาเดินโซเซ ไปพบกับนายห้างในที่ไม่ไกลกัน ซึ่งแกก็เล่าว่านายสุยมาปลุก ให้รีบเดินทางออกจากป่านี้ซะ ก่อนพวกผีกองกอยจะตามทัน เขากับนายห้าง จึงพาร่างอันสะบักสะบอม รีบเดินตามเงาร่าง ของพรานจุน กับนายซุย ที่เดินแวบๆนำหน้า ลัดเลาะไปตามแนวป่าอยู่ค่อนวัน ถึงออกมาพ้นเขตป่าดิบ ดงเย็นได้สำเร็จ พรานมองกอดกับนายห้างด้วยความดีใจ และไม่ลืมยกมือท่วมหัว ไหว้ดวงวิญญาณทั้งสอง ที่มาส่ง ข้าต้องขอบใจมึงมากนะไอ้จันเอ้ย กลับถึงบ้าน ข้าจะรีบทำตามสัญญาที่ว่าไว้ ไม่ต้องห่วงข้านะ มองหันไปพูดพึมพำ กับอากาศว่างเปล่า ซึ่งนายห้างก็พูดคล้ายๆกัน กับดวงวิญญาณของนายซุย ก่อนออกเดินทางต่อ มองรู้สึกผิดไม่น้อย ถ้าจะไม่บอกความจริง จึงล้วงบางอย่าง ออกจากกระเป๋าเสื้อให้นายห้างเห็น กำไลนี้ ผมขอนำมอบ ให้แม่ไอ้จันอีกชิ้นนะครับคุณปาน นายปานฉีกยิ้มกว้างหัวเราะฮือฮือ นายนี่ดีกว่าปู่ของนายอยู่นะ ที่รู้จักขอไม่ขโมย คำพูดของนายห้างทำเอามองถึงกับสะดุ้ง นี่คุณปาน รู้แต่แรกแล้วเหรอครับว่าผมเป็นใคร ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ก็ก่อนมา ฉันก็สืบจนแน่ชัดแล้ว มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก พรานมองยิ้มเขินๆแต่ก็รู้สึกดี ที่นายห้างไม่ได้ถือสาหาความทั้งเรื่องในอดีต และปัจจุบัน ไม่เป็นไรหรอก อันที่จริงทรัพย์สมบัติไม่น้อยของปู่ฉัน มันได้มาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องนักหรอก ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงตั้งใจเอาไว้ส่วนนี้แบ่งให้ญาติของนายสุยไว้ และที่เหลือก็จะขายทำบุญให้หมดเหมือนกัน นายห้างเปิดกระเป๋ากางเกง ล้วงเอาสร้อยกำไลทองนับสิบชิ้น ออกมาให้ดู ก่อนจะหัวเราะฮือๆส่วนที่เหลือในป่าก็ปล่อยให้พวกกองกอยบ้า เอาไปใส่เล่นแล้วกัน พรานม่องได้ยินแล้ว พลอยหัวเราะขำไปอีกคน จบบริบูรณ์ หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ